สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
กลับมาในช่วงที่ สาม ของรายการท้าชนก้นครัว ซึ่งเราก็ได้พาไปรู้จักกับเจ้าหอยพิมพ์ หอยขี้อาย ที่กว่าจะได้ตัวมาสุดยากเย็น เรียกว่าดำน้ำเท่าตึกสามชั้นกันกว่าจะเจอ ซึ่งสองแม่ครัวของเราเขาการันตีว่าหายากขนาดนี้ รสชาติดีแน่นอน และจะออกมาแซ่บขนาดไหน ต้องไปพิสูจน์กัน
เฮ้
เย้ กลับมาแล้วค่ะกับรายการท้าชนก้นครัวนะคะ และตอนนี้ค่ะกุ๊กไก่กับนาวนะคะ เรามาอยู่ที่ลานประลองการแข่งขันเรียบร้อยแล้ว
แน่นอนนะครับผมวันนี้เนี่ยเราได้วัตถุดิบที่เราไปเฟ้นหากันมาแล้วเรียบร้อย
ใช่แล้วนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นของหายากและมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
เออ เป็นของที่ผมถนัดมาก
ค่ะ
เรื่องหอยหอยเนี่ยขอให้บอกผมถนัดหมดเออ
โอ้ ออกตัวแรงขนาดนี้เลย
ออกตัวออกตัวแรงออกตัวแรงเออ
ออกตัวแรงมากเลยนะคุณ และก็แน่นอนเรื่องหอยคุณถนัด แต่ว่าเรื่องทำครัวนี่อยากจะบอกเลยนะคะว่า World Gas เขาถนัดยิ่งกว่า
แน่นอน
นี่ถ้าเกิดใครนะคะที่แบบว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นการทำครัวแบบเป็นการผัด
เออ
การทอด
แล้วก็อุ่นหุงตุ๋นต้มนึ่งได้หมดเลย
เฮ้ยคุณ เฮ้ยคุณเก่งยังเลยอะ
ได้หมดเลยได้หมดเลย
อะไรนะอะไรนะทำอะไรบ้างนะ
อุ่นหุงตุ๋นต้มนึ่ง
เออหุ่นหุ่นหุ่นทุนหุย
เออ หุนไม่ใช่ไม่ใช่หุน
ฮะ
หุงหุงไม่ใช่หุน
อุอุ่นหุน
หุง
หง
เออ
ตุน
เออ
ต้ม
นึ่ง
นึ่งเออ
เออและเร็วๆหุน
อุ่นหุนหนุนต้ม ช่างมันเถอะ
ไม่ใช่หุน
เอาเป็นว่ามี
เออ
World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้มทุกการทำครัวอย่างแน่นอนเลยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเราจะมาหาเพียงแค่หนึ่งทีมเท่านั้นที่จะคว้ากันไปสำหรับตะหลิวทองคำ
แน่นอน แน่นอนนะฮะตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเอ่อ
ผู้เข้าแข่งขัน
ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยพร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็วัตถุดิบแล้วก็พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเหมือนกันถ้าอย่างนั้นตอนนี้เรามาเจอกับผู้แข่งขันทั้งสองทีมกันเลยดีกว่า
เออ เฮ้
เชิญเลยค่ะ พี่มวยแล้วก็พี่สมศรีเชิญค่ะ
เออนะครับ
มาเลย
มาเลยฮะเชิญเลยครับคุณคุณพี่ฮะ
มาค่ะนี่อ่ะฝั่งของนาวก็มาแล้ว
นะฮะเลยครับฝั่งของผมนี่เรียกว่าชื่อจำง่ายมาก
ค่ะ
นะครับผมคุณพี่เอ่อสมทวิน
เออ
กับคุณพี่จำรักนั่นเองอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะเรามาบอกกันดีกว่านะคะ ว่าปกติแล้วเนี่ยสำหรับคุณพี่หมวยเนี่ยปกติทำอะไรอยู่คะ
ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะ
เอ
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
อก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเป็นไงเกี่ยวกับหอยล้วนๆเลยเห็นไหม
เออ เออโห
ชนะแน่นอนเกี่ยวกับหอยล้วนๆเลยเห็นไหม
แน่นอนโหเนี่ยแล้วแล้วหมูตุ๋นนี่ไม่ใช่หมูธรรมดา
เออ ทำไมทำไม
เป็นหมูตัวเมียด้วยนะโอ้โหเน้นเน้นหมูตัวเมียเออ
<laughs> ไอ้บ้าอะแล้วพี่สมศรีล่ะคะ
ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันเห็นไหม
เออก๋วย
top form top form ชนะแน่นอน
เออก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องเกี่ยวกับหอยแน่นอนใช่ไหมฮะ
เกี่ยวใช่ไหมคะ
ค่ะผัดด้วย
เออเอาเด้เห็นไหมไม่ธรรมดามากวันนี้วัตถุดิบของเราเนี่ยคือหอยพิมพ์พี่หมวยกับพี่สมศรีเนี่ยจะเอาหอยพิมพ์มาทำเป็นอะไรคะ
เออ
ผัดฉ่าหอยพิมพ์ค่ะ
โอ้โห แค่ชื่อคุณผัดชาหอยพิมพ์สูตรพี่หมวยกับพี่สมศรีนี่สูตรเด็ดของเราที่จะเอาชนะทีมฝั่งนู้นนะคะ
เออ เออ
อะไร
หอยพิมพ์ค่ะ หอยพิมพ์เป็นหลักแล้วก็มาผัดฉ่าทำให้รสแซ่บ กินแล้วติดใจเลยค่ะ
โอ้ยพี่หนูขอรสแซ่บอีกทีนึงเอาแบบแซ่บๆเลย
เออ
กิกินแล้วรสแซ่บกินแล้วติดใจเลยค่ะ
เออ
เออเหมือนเสียความมั่นใจกินแล้วรสแซ่บ
ใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนประมาณว่าพูดสคริปต์ผิดแล้วเอาใหม่อ่ะเทคใหม่อ่ะประมาณอย่างนั้นอ่ะเออ
<laughs> กินแล้วรสแซ่บแซ่บ
เออ
ติดใจแน่นอนค่ะ
เออ
ฝั่งของกุ๊กไก่พี่หมวยพี่สมศรีทำเป็นหอยพิมพ์ผัดฉ่าฝั่งของคุณมีอะไร
นี่เลยของผมนี่
ฝั่งคุณมีอะไร
เป็นยาย่ากับวุ้นเส้นยืนอยู่ตรงนี้
ยาย่ากับวุ้นเส้น
แน่นอนยังไงก็ต้องมาทำความรู้จักกันก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
นะฮะคนไหนคือพี่จำรักครับอ่าแล้วคนไหนคือพี่สมทวินนะครับผมวันนี้เราจะเอาหอยพิมพ์มาทำเป็นเมนูอะไรฮะ
แกงแกงคั่วหอยพิมพ์ค่ะ
แกงคั่วหอยพิมพ์ทำยากไหมฮะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากคิดว่าเราจะชนะฝั่งนู้นไหมฮะ
ชนะค่ะ
เราเอาอะไรไปการันตีครับ
อะไรคะ
อ๋อ อ๋อใจเป็นการันตีค่ะ
เออเอาใจการันตี
อ่า ได้
ของเขาเอาแค่ใจของเรานี่เอาฝีมือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ
เอาความสามารถ
เอาฟาร์มเอาฟาร์มมาเลยเอามาเป็นฟาร์ม
เอาความสามารถ <laughs> เออ
มาเป็นไร่มาเป็นสวน
อย่าอย่าให้พูดเลี้ยวฝาอ่านะฮะ
เอาฟาร์มสามารถ
เอาความสามารถมาเลย
มีอะไรอยากจะบอกฝั่งนู้นเขาไหมคะ
ทำให้สุดฝีมือนะจ๊ะ
เอ
เอ
อ
อ
อะไรนะอะไรนะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันค่ะ
เออ มีเอางี้ให้สามคำอยากจะบอกอะไรกับฝั่งนู้นบ้างฮะ
บอกอะไรพี่หมวย
ขอให้สู้เหมือนกันนะ
เลยสามคำแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามคำสามคำสามคำมา
เออ สามคำสามคำเลย
สามคำสามคำบีบฝั่งนู้นหน่อย
ไม่รู้พูดอะไร
ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะถือว่าเป็นโอ้โห
ไม่รู้จะพูดอะไรเป็นสามคำสองทีไงเป็นหกคำอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวให้จับมือกระชับมิตรกันหน่อ
ก็เลยอยู่ดี เออ นะฮะ เฮ้ย
ยเน
เอ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแอบจิกเล็บใส่กันทำไมเนี่ยอย่าจิกเล็บใส่กัน
เออ เออไม่ใช่ ไม่ใช่จริงๆแล้วขโมยแหวนไปแล้วนะฮะเรียบร้อยนะครับผม
โอเคโอเคถ้างั้นให้ทั้งสองทีมประจำที่ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเอาล่ะก่อนที่เราจะเริ่มต้นการแข่งขันนะคะอย่างที่บอกกันเองนะคะว่าสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ของเราจะมีหอยพิมพ์เป็นวัตถุดิบหลัก
ถูกต้องที่เราไปเฟ้นหากันมาเมื่อกี้นี้ไง
ใช่แล้วหูเรียกได้ว่าหายากมากๆเลยเองนะคะและตอนนี้ทั้งสองทีมของเราประจำที่ประจำที่ประจำที่เลยพี่
เออ แป๊บหนึ่งผมขอ sound check ทีมผมก่อนเออ
อ่าได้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 
พร้อมไหมครับคุณพี่ครับ เออ
เออ ฝั่งนี้นะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอ้โหดูท่าดิพร้อมค่ะ
เป็นไง เออนะฮะเหมือนเด็กนักเรียนมาสายแล้วบอกว่าหนูมาแล้วค่ะเออนะฮะ
มาค่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังพร้อมๆกันนะ
ได้
พร้อมแล้วนะ ห้า
ห้า
สี่
สี่สามสอง
สาม สอง
หนึ่งลุย
หนึ่ง
เรื่องหอยหอยเนี่ยเราถนัด โอ้โห คอนเซปต์ชัดเจนขนาดนี้ มีหรือที่สองแม่ครัวของเราจะยอมน้อยหน้า ไปดูกันสิว่า เครื่องปรุงในวันนี้จะส่งเสริมรสชาติขนาดไหน ส่วนผสมของหอยพิมพ์ผัดชา ก็มีตั้งแต่หอยพิมพ์ลวกสุก พริกสดบด กระเทียมบด ขึ้นช่าย ขิงซอย พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด ใบโหระพา น้ำมัน น้ำปลา น้ำตาลทราย
หอยพิมพ์เนี่ยเราสามารถใช้ทั้งตัวเขาได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช้ได้หมดเลย
ได้หมดเลย อ๋อเครื่องเนี่ยก็เหมือนกับการทำผัดฉ่าทั่วไป
ใช่
อ่าโอเคฝั่งของคุณล่ะคุณนาวมีอะไรบ้างวัตถุดิบ
นี่เลยถามหน่อยแล้วกันครับ คุณป้าจำรักครับ เออเอาเอางง
คุณพี่สิคุณพี่คุณพี่
งงไปหมดแล้วนะฮะจำยากแล้วกัน คุณพี่สมทวิน คุณพี่สมแล้วกันนะฮะคุณพี่สมครับ วัตถุดิบในการทำแกงคั่วเนี่ยต้องมีอะไรบ้างฮะ
ส่วนผสมของแกงคั่วหอยพิมพ์ได้แก่หอยพิมพ์ลวกสุก พริกแกงคั่ว น้ำมัน น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาล ใบมะกรูดซอย ใบโหระพา พริกสด นมสด
ขั้นตอนแรกในการที่จะทำแกงคั่วต้องทำอะไรก่อนฮะ
อ๋อเจียวพริกให้หอมค่ะ
เจียวพริกให้หอมด้วยการโรยน้ำมันลงไป
จ้า
แล้วก็ใส่น้ำพริก
จ้า จ้า
แล้วก็ใส่พริกแห้งตามไปอีกทีหนึ่ง
นาวถ้าเกิดคุณจะทำอาหารแล้วคุณไม่ใส่น้ำมันมันจะทำได้ยังไงอ่ะ
เออ เออ
มันก็ต้องใส่น้ำมันก่อนดิ
นั่นไง ของคุณยังใส่น้ำเปล่าเลยเห็นไหมน่ะ
น้ำเปล่าอะไรน้ำมันเหมือนกันจะบ้าเหรอ
เออ
โห
นะฮะตอนนี้คั่วพริกแกงให้หวานก่อน ให้หวานให้หอมนะฮะคั่วให้หอมก่อน
เออ
นะครับผมอ่ะใช้เวลาประมาณนานไหมฮะ
โอ้ ของคุณ
อ่า ไม่นาน
ของคุณนี่ยังคั่วพริกแกงฝั่งนี้ค่ะเราใส่อะไรไปแล้วบ้างคะพี่หมวยคะ
น้ำมันค่ะ แล้วก็พริกกระเทียม
อ่า อันนี้ใส่
เจียวให้หอมก่อนค่ะ
เราต้องยังไงนะคะ
เจียวให้หอมก่อนค่ะ แล้วค่อยผัด
เออ
แล้วก็เอาหอยพิมพ์ใส่ แล้วก็ปรุงรส ปรุงรสเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องเคียง
เครื่องเขียงเครื่องเขียงที่เราเอาไว้เวลาไปเรียนอะนะคะใช่ไหมคะน้ำมันเครื่องเขียนคนละอย่างกันจะบ้าเหรอเครื่องเขียนคืออะไรคะ
มีขิงมีขึ้น
เครื่องเขียนก็จะมีพวกปากกาดินสอยังลบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ มีขิง มี
มี
เออ
มีกลิ้งโอ้
มีขิง
มีขิงด้วยค่ะ
กลิ้งกระดกลิ้นด้วย
มีขิงมีขิง
ได้ยังนะ
เออเออเออมีขิง
ได้ แล้วก็มีขึ้นฉ่ายมีพริกค่ะ
อ่า
แล้วก็มีพริกไทยอ่อนใบมะกรูดค่ะ
อ๋อแบบนี้เองนะคะใส่หอยไปแล้วค่ะคุณ
ของคุณเพิ่งใส่เหรอครับ
นี่ ค่ะ
ผมใส่หอยมาตั้งนานแล้วครับ
เออของคุณใส่แล้วเหรอเอาดูของคุณก่อน
เออ ฮะนี่แหละฮะคือหลังจากที่คั่วให้พริกเนี่ยหอมแล้วน้ำพริกหอมแล้วหลังจากนั้นทำอะไรต่อครับคุณป้าสมครับ
ใส่พริกค่ะ
ใส่พริกอีกแล้วเหรอครับ โอ้ฮะ
โอ้ยใส่บ่อยๆทำไมอะคะ เพื่อความแซ่บ
เออ
รสชาตินำของแกงคั่วเนี่ยมันคืออะไรอะคะป้าสมขา
อ๋อแกงคั่วให้มันหอมอร่อยค่ะ
รสชาตินำ หอมอะไรมันจะนำเปรี้ยวนำเค็มหรือว่ายังไง
น้ำอร่อยน้ำหวานเอ้ยน้ำไม่หวานพอดีค่ะ
อ่า
อ๋อพอดีพอดี
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะกินแกงคั่วหรือว่าแกงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วแต่คนชอบ
เออ แล้วแต่คนชอบ
เออแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนปรุงจะปรุงแบบไหนอ่านะฮะ
อ๋อ ฝั่งทางนี้ค่ะนาวค่ะ
ครับผม
ขอมาที่ฝั่งกุ๊กไก่ค่ะเป็นยังไงนี่หน้าตาของผัดฉ่าเมื่อกี้นี้นี่เราอยู่ในขั้นตอนการปรุงรสแล้ว
ฮะ เออ
หอยพิมพ์เนี่ยมันมีกลิ่นมันมีรสชาติคาวอะไรแบบนี้ไหมคะ
ไม่มีค่ะเราทำไม่ให้มีกลิ่นเลยค่ะ
ไม่มีเลย อ๋อ เราทำให้แบบว่าไม่มีกลิ่นเลยเวลารับประทานเดี๋ยวจะได้อร่อยด้วย
ผัดชา
ใส่อะไรลงไปเอ่ย
ขิงค่ะใส่ขิงซอย
ต้องผัดฉ่าต้องขาดไม่ได้นะฮะสำหรับขิงเออต้องมีนะฮะผัดฉ่านะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเออเออนี่ไงนี่ไงเพิ่มรสชาตินะแล้วก็มีใบมะกรูดด้วย
อ๋อ
แน
มาถึง่ฝั่งผมกันบ้าง
อ่ะฝั่งคุณมีอะไร
ตอนนี้คืออะไรครับตอนนี้ที่เราจะใส่ไป
จานนมสด
นมสดเพิ่มอะไรฮะ
อ้อมให้มันอร่อยรสชาติอร่อยค่ะ
เออเพิ่มให้มันกลมกล่อม
กลิ่นหอมของผัดชาแบบว่าลอยเตะจมูกมากอ่ะ
นี่ฮะของผมใส่ใบโหระพาไปแล้ว
จริงเหรอ
แน่นอนต้องมีกลิ่นออกมาแน่นอน
โอ้
นี่ฮะแค่สีแค่สีก็น่ากินแล้ว
ใบ ใบโหระพาเหรอ
เออ
รสชาตินำของผัดฉ่าเนี่ยมันมันต้องรสชาติเป็นยังไงคะ
ออกเผ็ดนำหน้าเค็มนิดหวานหน่อยนึง
เออ เอ อเผ็ดนำหน้า
อ้าวทำเร็วๆหน่อยสิคะเขาคอยอยู่ค่ะ
อะไรนะเดี๋ยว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 
อีกทีอีกทีนึงอีกทีนึง
ทำเร็วๆหน่อยค่ะเขาคอยอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
พูดว่าอะไรนะคะ
ทำเร็วๆหน่อยค่ะ
ทำเร็วๆหน่อยค่ะ
เออ
รออยู่
รออยู่ค่ะ
ก็รอต่อไปค่ะ
เออ
เราทำเราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะทำเสร็จ
ทำช้าๆไม่อร่อยนะคะ
อะไรนะคะ
ทำช้าๆไม่อร่อย
เออ
เออ เราเรายังไงคะเราบอกเขาไปหน่อยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องรอนาน
อ๋อ
เออเร่งดีนักเสร็จซะเลยเออ
เสร็จแล้วค่ะและตอนนี้ทั้งสองทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะ
โอ้โห รวดเร็วทันใจมากๆเลยคุณดูสินี่
ถูกครับ คือจริงๆเนี่ยผมอยากให้กล้องกล้องเข้ามานิดนึงได้ไหมว่าสีของแต่ละทีมเป็นยังไงบ้าง
นี่เห็นไหม
เออนะฮะ
อันนี้ เป็นผัดฉ่าสูตรของพี่หมวยพี่สมศรี
ครับ ครับผม
น่ารับประทานมากๆคุณ
นี่เลยนะฮะเรียกว่าคลุกเคล้าขิงแล้วก็เอ่อพริกไทยใช่ไหมเข้าด้วยกันอย่างดีมาก
เป็นไง เอ อ น่าทานมากๆดูเซ่เห็นไหม
ถูกต้อง
ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องหลายคนแบบอยากจะชิมกันแล้วอ่ะทั้งสองเมนูนั่นเองนะคะแล้วก็ฝั่งนี้
เออ
ฝั่งนี้เป็นแกงคั่ว
นี่ฮะ
หอยพิมพ์นั่นเอง
สีสันจัดจ้านน่าทานมากๆนะครับผมเรียกว่าเอ่อหอยพิมพ์ตัวใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็คลุกกับนี่เลยนะฮะใบโหระพาโอ้โหเด็ดมาก
เออ เออ อือหือเป็นไง เด็ดมาก
แค่กลิ่นนี่ก็โอ้โหอยากได้ข้าวเปล่าแล้วนะฮะ
ข้าวเปล่าร้อนๆนะ
ร้อนๆเออ
เออแล้วทำหกนะอดกิน
ใช่ <laughs> เอามากินสิครับเออ
เอามากินใช่ไหมเอาล่ะตอนนี้นะคะทั้งสองทีมเนี่ยทำเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าการแข่งขันของเราจะต้องมีผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งทีมเท่านั้น
ถูก หนึ่งคนเท่านั้น
ซึ่งคณะกรรมการเนี่ยจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะคะที่อยู่ในตลาดสดมหาชัยแห่งนี้แหละที่จะมาช่วยเราตัดสินเอง
ถูกต้อง อ่า
แต่เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันดีกว่านะคะว่าใครจะเป็นแชมป์แล้วก็คว้ากันไปนะคะสำหรับตะหลิวทองคำของเราเองช่วงนี้ไปเบรกก่อนสักครู่ค่ะ
ไปฮะ